เรื่องนี้เราเพิ่งเปิดกล้องกันเลยค่ะ
เราเพิ่งเปิดกล้องครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับโอ้แต้วครับ ไม่ได้เจอกันมาโอ้โหเป็นเกือบ10 ปีเหมือนกันครับ
ใช่เป็นครั้งที่3ที่ได้มาเจอกันค่ะ
ครับ
ก็เป็น เราเจอกันแต่ ละครรักๆเนอะโอ้เนาะ
ละครรักๆครับ
ใช่แต่ว่าสำหรับใน
เรื่องนี้ก็รักนะครับแต้ว
รักค่ะแต่เป็นรักอีกแบบหนึ่งเลยจะเป็นรักแบบ
ครับ
คนเดินดินกินข้าวแกงเลยค่ะใช่ค่ะแต่ก็เป็นความรักที่น่ารักตั้งแต่อ่านบทแล้วแต้วก็ตื่นเต้นคุยกับพี่ชูตลอดว่าแบบอุ๊ย แบบเห็นภาพเลยมันจะแบบต้องเป็นความรักที่แบบ real มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอเท่าที่ถ่ายทำไปก็เป็นแบบนั้นคือมันจะแบบไม่ได้มาพูดอะไรหวานๆกันแต่มันเป็นการเข้าใจ ชีวิตแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเวลาเรามองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะรับบทอะไรยังไงของโอเรื่องนี้
ของโอ้ครับในเรื่องก็รับบทเป็นไม้ครับไม้ก็เป็นเด็กที่แบบจริงๆที่บ้านก็ค่อนข้างมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็โตมาแล้วก็เหมือนเจอกับ พี่ฝนในเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบว่าเราไปที่มูลนิธิไปขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับแล้วก็โตมาก็ ไม่ได้เจอกันหลายปีอะไรเงี้ยก็โตมาก็ได้ ไปทำงานของตัวเองเป็นทนาย
อืมอ่ะแต้วเรื่องนี้
แต้วก็รับบทเป็น ฝนค่ะ
ครับ
ฝนก็เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ รับเรื่องของเด็กคนหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นว่าเขาเป็นเด็กที่ใฝ่ดีแล้วเราก็พยายามจะช่วยเหลือ support เขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้มันไปดึงปมในอดีตอะไรของเราบางอย่างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
หลายคนยังไม่ทราบว่าเส้นเรื่องของเรื่องนี้มันจะเป็นแนวยังไงเล่าในแบบไหนดราม่าไหมโรแมนติกอะไรยังไง
อืมจริงๆผมว่าสำหรับโอ้ว่ามันเป็นทั้งโรแมนติกแล้วก็เป็น drama ในเรื่องเดียวกัน อืม
ใช่ค่ะแต่ก็จะเป็น drama ที่ไม่ได้หนักหน่วงมากค่ะเพราะว่า
หนักมาก
ในความเป็นจริงของชีวิตตัวละครมันหนักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้แบบว่าโอ้โฮ
อืม
drama แบบขยี้อะไรมากมายแต่ว่าก็จะเป็นอย่างที่ว่าเป็นการให้กำลังใจ
อืม
ซึ่งกันและกันด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การกลับมาเจอกันอีกครั้งในเป็นยังไงบ้างคะ ต้องมาปรับอะไรกันเยอะไหมหรือว่าโอเคต่อกันติดได้เลย
จริงๆก็ ก็ช่วยเหลือกันนะครับอย่างบางทีแบบเข้าฉากยากๆอะไรเงี้ยแต้วก็แบบมีแบบส่งอารมณ์ให้กันก่อนอะไรเงี้ยครับก่อนที่เราจะเข้าฉากเพราะบางทีเราถ่ายบางทีมันต้องไปถ่ายอันที่แบบผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแล้วแต่เราถ่ายกันวันแรกๆอะไรเงี้ยครับก็ช่วยเหลือกันครับก็ดีใจได้เพื่อนร่วมงานเป็นแต้วอะไรเงี้ยก็สบายใจครับ
ใช่ ของโอโอแบบวันแรกที่เปิดกล้องก็เจอซีนหนักเลยอะ
อา
เท่าที่จำได้คือแบบ Oh my god แต่ก็โอก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
ใช่
ยังมีความกดดันอยู่ไหมด้วยความรู้สึกของคนดูจะรู้สึกว่าทั้งคู่นี่คือดาราเจ้าบทบาททั้งคู่แล้วพอมาประกบกันอะไรอย่างเงี้ย
แต้ว
แต่จะคาดหวังสูงอะไรเงี้ย
สำหรับแต้วก็ มันก็กดดันทุกเรื่องอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคือ เราแค่รู้สึกว่ามันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆแต่ว่าถึงเราจะเจอกันมาแล้วเป็นครั้งที่3อะไรเงี้ยแต่มันก็แล้วด้วยเส้นเรื่องใหม่ๆมันก็ทำให้ได้อะไรใหม่ๆกับความรู้สึกของเราเหมือนกันแล้วก็หวังว่าคนดูจะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
สำหรับโอ้ก็รู้สึกว่ากังวลไหมก็ไม่ได้กังวลนะครับแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่ามันเป็นบทบาทใหม่ที่เราไม่เคยได้รับอะครับแล้วก็ ได้มาเจอแต้วด้วยแล้วก็เป็นผมว่ามันก็เป็นบทที่พิสูจน์ตัวเราเองเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้เราได้เล่นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเล่น
ความเคมีเคใจก็ได้กลับมา
เคมีเคใจต้องมาจ้ะ
คนอื่นในเรื่องครับ
ครับ
นักแสดงคนอื่นในเรื่องที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานด้วย
มีใครอีกไหม
โอ้ก็มีน้องป๊อปนะครับที่เล่นด้วย
ใช่มีพี่เอ๋มณีรัตน์
พี่เอกมณีรัตน์
ค่ะแล้วก็มีหลิงหลิง
เยอะแยะมากมาย
น้องหลิงหลิงครับ
ค่ะ
น้องแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย
ฝากหน่อยใน 2567 จะได้ชมกัน
ก็น่าจะเป็นปีหน้าครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยช่วงนี้ก็เร่งถ่ายทำกันอยู่ครับก็
เร่ง <chuckles>
เร่
เร่
เร่งมากเลยเร่ง
งเร่งเร่ง
งมากเลยฮะ
<laughs>
ก็ฝากติดตามด้วยครับยังไงปีหน้าได้ชมกันแน่นอนครับ
ค่ะ
โอเค